สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราในเกม Minecraft ก็มีโทเทมใหม่ๆที่มี buff เพิ่มเข้ามาใน Minecraft กันนะคะ จะมีโทเทมอะไรกันบ้างค่ะอย่ามาลองใช้กันเลยจ้า ก็เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้โทเทมใหม่ๆกันดูนะคะ ซึ่งเป็นโทเทมที่ให้ buff แล้วก็มีประโยชน์กับเราด้วยนะเหมาะสำหรับแบบพวก Survivor เนาะมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าการที่เราจะได้โทเทมนี้มาเนี่ย เราไม่สามารถจะ craft ได้นะคะ ต้องไปเก็บตาม dungeon ต่างๆใน map นี้นะคะ ซึ่งแต่ละ dungeon เนี่ยก็แบบว่าอาจจะอยู่ไกลนิดนึงเนาะ ซึ่งเราอยากจะลอง sample นะคะ ไปหาสัก 2-3 dungeon ดูนะคะอย่างอันแรกเนี่ยเป็น
อุ้ยนั่นไง
dungeon น้ำแข็งค่ะ
อุ้ยแค่เห็นก็หนาวแล้วอ่ะมีเสื้อกันหนาวไหมเนี่ย
เฮ้ย ถ้าอยากได้โทเทมเนี่ยก็ต้องเข้าถ้ำโทเทมใช่เปล่า
เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นโทเทมที่เกี่ยวกับหิมะอ้อม
เอ้ย อันนี้นะคะเป็นปราสาทของ Snow Wizard นะคะ ก็คือเราจะต้องสู้กับ Evoker นะคะ ถ้าเราสามารถฆ่า Evoker ได้แล้วก็มันก็จะ drop เป็นพวกโทเทมมาให้เราเนาะ
โอ้โห diamond เต็มเลย
โหน่ามาโดของมากเลย
ว้าวสุดยอดไหนมีใครบ้างอ่ะก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีครับ
โอ้ย ทำไม Evoker มันอยู่ลึกจังเลยอ่ะ
ไม่มีใครเลยอ่ะอู้
อ๋อ
เหงาจุง
Evoker นี่เขาอยู่ลึกเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ อยู่ลึกลับซับซ้อนมากเลยอ่ะ
ว้ากงสปาว
ไปก่อนเร็ว
ไปเร็วอ้อมไปเร็ว
เดี๋ยวจะตายก่อน
โอ้ยแย่แล้วมีทุกชั้นเลยเหรอเนี่ยเขามีทำไมเยอะแยะ
เอ้าก็มี dungeon ไว้สำหรับแบบโดสมบัติไง เผื่อแบบว่าเราอยากได้สมบัติไง
ทำไม โอ้โหชั้นนี้เต็มเลย
มี skeleton นะกรง spawn skeleton เนาะ
ลงทางไหนอะเนี่ย
นี่ไง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ลงตรงรูนู้นน่ะ เดี๋ยวเขาดูอันนี้มีสมบัติเป้าหอมีแค่ emerald เองอะ <laughs> นี่ลงรูนี้พี่เคน
ไปเร็ว
เอาเลยมา
โอ้โหยังไม่เจอกันเนี่ย
อ๋อยังไม่ถึงอีก ยังไม่เจอ Evoker อีกเหรอ
เขาก้มมองอะไรกันน่ะ
นั่นน่ะดีเนี่ยลองดูดิ
เขาทำของตกอ่ะ
อ๋อไม่มีของเลยอ่ะ ไปดีกว่า
เดี๋ยวไปดูดีถึงยังนะนั่นไงชัดเลย
อ๋อ Snow Wizard ก็คือ Evoker น้ำแข็ง
ระวังนะอ้าวเดี๋ยวมันไล่เวทน้ำแข็งอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ลอยเวทน้ำแข็งมันเสกลูกน้อง
อาจื๋ย
อุ้ยมันเสกลูกน้องออกมาแล้ว
นี่แน่นี่แน่ลาช็อตหน้าทิ่มเลย
อุ้ยพี่เคนระวัง นี่ไงมัน drop โทเทมมาล่ะ ได้โทเทมอันนี้มาละ มันเป็นโทเทม teleport นะคะ ก็คือเราสามารถจะแบบว่าถือแล้วก็คลิกขวานะคะ ที่เป้าหมายที่เราต้องการนะคะ เป้าหมายก็จะ warp ไปนะ ไม่ว่าจะเป็นคน player หรือว่าจะเป็นม็อบต่างๆนะคะ
จริงดิโอ้สุดยอด
แต่ warp ไม่ไกลนะ warp ใกล้ๆนะ อ๋อมีอะไรเนี่ย อ๋อมีเชือก <laughs> ก็เก็บไปไหนก็ดีนะพี่เคนเผื่อได้ใช้นะ
อ๋อของดีเหมือนกันเนี่ยไปต่อกันดีกว่า
ไปหาโทเทม dungeon ต่อไปกันเลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเยอะโอ้ยทำไมมันเยอะขึ้นแล้วเนี่ย
กว่าจะขึ้นได้นะแต่ละอันเนี่ย
ว้าวโหยังเยอะเลย
ไม่ได้ปักท็อตที่กรง spawn ไง ถ้าปักท็อตมันก็ไม่เกิด
เขามาทำอะไรกันล่ะเนี่ยโอ้ตายแน่ตุยแย่แน่โอ้ย
เออแม่มดแม่มด เราต้องรีบไปกันแล้ว
ไปแล้วจ้าแซงแล้วปาดหน้าเค้กลักไก่อ้อม
โอ้ยโอ้ยโดนยาโดนยา
ตายแน่บอกเลย
โอ้ยยังไม่อยากตายยังไม่อยากกลับไปจุดเกิดนะหาพี่เคนหาทางออกกันต่อแล้ว
นู่นไงทางนู้นทางนู้นขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้โหทำไมต้องมีลาวาด้วยเนี่ย
เพื่อหนาวไง
ไม่ใช่หรอก เอาไว้แกล้งเราใช่เปล่า
นึกว่าถ้าหนาวๆก็ลงไปแช่ซะหน่อย
เฮ้ยดีจังเลยเนี่ยถ้ามี Survivor นะเหมาะสำหรับการโดเพชรเลยนะ
ไหนลองดูดิมันทำอะไรได้อ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเขาจะคลิกขวาที่ตัวพี่เคนพี่เคนก็จะ warp นะ
ฮะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย warp แล้วอู้ warp แล้วว้าวอุ้ยสุดยอด
กับพวกม็อบมันก็จะ warp เหมือนกันนะ
อาจี
ใช้ได้อย่างไม่จำกัดเลยนะ
อ๋อดีจุง
เฮ้ยดูดิมันคุ้มอ่ะถ้าฆ่า Evoker ได้เรื่องอื่นๆก็สบายเลยเนาะถ้ามันได้ drop totem ที่ดีๆแล้วก็เราสามารถเอาไปใช้งานในระบบโหมด Survivor ได้เลยแหละ
รอพี่เคนด้วยอุ้ย warp ด้วย warp ด้วย
เสียดายนะมันอยู่เฉพาะ map นี้นะ
นั่นไงวิหารหินนะอ้อม
dungeon หินเหรอ
ไหนลองดูดีมันจะมีสมบัติล้ำค่าอะไรไหมนะ
เฮ้ยมันต้องมี Evoker อยู่ในนั้นดิ
เฮ้ย warp แล้ว อุ้ยอุ้ยไก่จุงเบยฮะอุ้ยขึ้นมาถึงนี่เลยเหรอ
ช่วย warp ช่วย warp พี่เคนวิ่งช้า
ว้าดีจุง
เฮ้ยเราต้องการ Evoker อีกตัวนะ
ฮะ อุ้ยถึงข้างบนเลยอ่ะอุ้ยขอบคุณนะ
เฮ้ยนี่ไงพี่เคน Evoker Stone
อ่า
Evoker หินเหรออ๋อมันก็คือ Evoker ตัวเก่านั่นแหละแต่ว่ามันเปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยๆ
มีแน่มันอยู่ในปราสาทหินนะดิ
แล้วมันก็แยกย้ายกันอยู่นะ
ไหนลองไปดูดี
<laughs> อย่างอันเนี้ยอยู่ในปราสาทหินเนาะ
เฮ้ยเอาของมาซะดีๆฮ่าฮ่า
อ๋อบล็อกทองโห
โอ้โหของนี่นะอย่างเยอะเลย
ทำไม dungeon ที่นี่เขารวยจังเลยอ่ะ
สุดยอด
โอ้ยรวยจุงนี่น่ามาโดทองมากเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้แต่ไม่น่าลงมาข้างล่างเลยนะว้าเยอะเกิน
น่าโดทองไปทำแอปเปิลทองมากเลยอ่ะ
อ้าวช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
รีบลงมาแล้วปักทอสปักทอส
โอ้ยเกรงใจในเท่าไหร่หน่อยโอ้โห
ปักทอสที่กรง spawn เลย
เยอะเกินโอ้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 ยเกือบตายแน่
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย มายังมายัง เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนึกว่าจะไม่รอดแล้วอ่ะ
เดี๋ยว นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงโอ้ยดูชุดที่เป็นลายหินเลยอ่ะเฮ้ยพยายามจะร่ายเวทเรียกลูกน้อง
สมแล้วที่เป็น Evoker หินอ้าวไปไหนละเฮ้ยวิ่งหนีเก่งจุง
มันก็คือ Evoker ตัวเก่านั่นแหละ <laughs> โอ้ยโอ้ยมัน drop totem พี่เคนตอนนี้เราได้เป็น totem of ไฟนะก็คือมันสามารถยิงไฟ blaze ได้เนาะ
จริงนี่
ใช่ยิงมันลูกไฟออกมาได้อ่ะเฮ้ยไปยิงข้างนอกดีเป้า
เดี๋ยวไปดูดิไปดูดิ
ลองของกันแล้วอันนี้ก็ได้อันดีมาเนี่ยยิงไฟได้นะจิ้ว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 ยิงมาเป็นลูกไฟเลยเห็นเปล่า
โอ้โห โอ้สุดยอด
<laughs> ถ้าชอบไฟก็แบบนี้แหละ <laughs> เออร้อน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 
โอ้โหระวังโดนพี่เคนเหรอพี่เคนไหม้แล้วโอ้โอ้ตุยเย่แล้ว
เฮ้ยหาทางออกกันแล้ว
โอ้โอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ไปปราสาทต่อไปกันต่อดีเปล่า
จะโศกแล้วไปกันแล้ว
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นลำบากนิดนึง
เอาเฮ้ยออกทางไหนอ่ะเฮ้ยอ้าวบันไดพัง
อ๋อ แม่มดกินยากันไฟไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
บันไดพังแล้วเดี๋ยว
งั้นขุดออกไปเลยดิ
โอ้โอ้ช่วยด้วยครับ
ขุดประตูออกไปเลย <laughs> ทางนี้พี่เคน
งั้นพี่เคนขุดกำแพงมาเลยนะ
ใช่ทุบกำแพงออกไปเลย
ทางนี้ทางนี้ตามมาเร็วตามมาเร็ว
เดี๋ยวยุ่งกับแม่มดอยู่
แม่มดมันยิงไฟไม่ตายหรอกมาเร็ว
อ๋อมันกินยากันไฟใช่ไหม
โอ้โหดร้ายจุง
เฮ้ยออกมาแล้วไปเลยพี่เคนไปก่อนเลยแม่มดตามมาแล้ว
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วไม่ล่ะ
ไปแล้วแม่มดมาแล้ว
ตามมาทำไมนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไป dungeon ไหนกันต่อดีอ่ะ
นู้นฝั่งกันนู้นดีป่ะหน้าตาเหมือน jungle เลยเนาะ
ก็ดีนะเอาแถวนี้นี่แหละเรากะว่าจะเอาแค่ 3 dungeon ก็พอเนาะ
ดีนะมีเรือพอดีเลย ไปกันเลยยาฮู
ไอ้จะเจอหรือเปล่า dungeon jungle มันอยู่ลึกไม่ใช่หรอ
นู่นไงอยู่บนภูเขาเลยเห็นมันอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างบนภูเขานี่เอง
เป็นแท่งเลยเมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยเนาะเรากะว่าจะฆ่า Evoker อีกสักตัวนะคะเผื่อว่าจะได้โทเทมใหม่ๆมาเนาะ
โอ้โหแต่กว่าจะถึงนะ <laughs> ดูแล้วมันสูงจุงเบย
ไม่เป็นไรนะพี่เคนค่อยๆเดินไปมาเร็วขึ้นมาเลย
โอ้ยมีบันไดไหมเนี่ย
เถาวัลย์ไงเถาวัลย์เยอะเลย
ไม่ใช่ทาซาน
แล้วตอนนี้ก็มาถึง dungeon jungle แล้ว
โอ้ยนั่นวิหาร jungle เหรอ
ใช่สวยเนาะ
อุ้ยคุณนกน้อยไปกับพี่เคนไหม
เฮ้ยเขาสร้างสวยดีอ่ะ แล้วเราต้องลงไปข้างล่างใช่เปล่าตามสูตรเดิมเลยพี่เคนต้องลงไปข้างล่างนะ
โอ้โหทำไมเขาชอบอยู่ลึกจุงเบย
เอาอยากได้โทเทมไม่ใช่หรอถ้าอยากได้โทเทมก็ต้องลงมานะ
อุ้ยน่ากลัวอีกแล้วมือตื้อเลยอ่ะ
เอ้ยเขามีทอสไว้แล้วเห็นเปล่านี่เดี๋ยวดูกันอ๋อบันไดเดี๋ยวกันนะไม่เอาไม่เอา
เกลือจุง
โอ้โหใส่กอดทองด้วย
โอ้ยทำไมเยอะอีกแล้วโอ้ยถ้างั้นพี่เคนปักท้อเลยนะว้าเยอะเกิน
ปักทอดที่กรง spawn แล้วพี่เคน
ไม่เดี๋ยวขากลับไม่ได้กลับนะ
เดี๋ยวค่ะกลับจะได้ไปจุดเกิดกันนะเดี๋ยวเขาลงไปข้างล่างก่อนเฮ้ย walker มันอยู่ชั้นนี้ปะเนี่ยเฮ้ยมันต้องลงไปลึกอีกชั้นนึงเหรอโอ้ย โอ้ยอยู่ลึกจุงมันอยู่ไหนพี่เคนอยู่อีกชั้นนึงเหรอ
โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงปักท้อไปแล้ว
เอ้ยพี่เคนแอปเปิลนะไปทำแอปเปิลทองได้นะ
โอเคโอเค
เฮ้ยนี่ไงโอ้ยดูใส่ชุดดิ
โอ้ยมีผ้าคาดหัวด้วยน่ารักเชียว
โอ้ยเดี๋ยวทำไมเขาต้องแต่งตัวชุดเนี้ยเอ้ยแต่งชุดอย่างกับชาวบ้านเนี่ย
เพราะเขาเป็น Evoker Jungle
โอ้ยชุดเหมือนชาวบ้านเลยนะเนี่ยเอ้าตายซะแล้ว
เป็นไงบ้างดับอะไรอ่ะ
นี่ไงมัน drop totem สีดำๆมาเป็น totem mining นะเอ้ยอันนี้เขาบอกว่ามันอย่างโกงเลยนะของดีของดีเนี่ย
จริงดิ ทำอะไรได้อ่ะ
นี่ไง
ว้า
มัน spawn แร่ได้
emerald โอ้ย copper ก็มาอุ้ย emerald ก็มาอีกแล้วโอ้สุดยอด
ใช่แล้วก็จะมี diamond กับพวก emerald ใช้อย่างไม่จำกัดเลยนะ
ว้าเสก diamond ได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช้ได้อย่างไม่จำกัดเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วเสกแล้วขุดได้จริงเลยนะไม่ใช่ภาพลวงตา
ใช่ไม่ใช่ภาพลวงตานะ
ว้าแจ่มจุง
ขุดแล้วเอาแร่ไปใช้งานได้จริงๆนะ
เราจะกลายเป็นมหาเศรษฐีกันแล้ว
ใช่เขาบอกว่ามีอันนี้รวยนะดูดิ
ไม่ต้องทำมาหากินแล้วนะนั่งขุดแต่อันนี้นะ
ยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ
ว้าสุดยอด
ยิงเป็นลูกกระสุนเลยอ่ะ
ไปปิ๊กบ้านกันดีกว่า
โอเคค่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะกลับไปที่บ้านของเรากันก่อนเนาะ เอาละถึงบ้านแล้วโทเทมก็อยู่ในกล่องนี้นี่เองนะคะมันก็จะเป็นโทเทมที่เหลือนะที่เรานะคะไม่ได้ไปเก็บตาม dungeon ต่างๆนะคะ
เขาบอกเลยนะว่าแต่อันนั้นไม่ธรรมดาเลยเขาบอก
แต่ละอันมันก็แตกต่างกันออกไปเนาะมันก็น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์แตกต่างกันออกไปนะคะ
แค่หน้าตาก็ไม่ธรรมดานะ
แค่หน้าตาก็น่ารักแล้วนี่มาดูอันแรกกันก่อนเนาะอันนี้นะคะจะเป็นโทเทมหัวใจนะคะก็คือแบบมันสามารถคล้ายๆกับแบบว่าเพิ่มเลือดให้เราได้นะคะมันก็จะมีหลอดเลือดสีเหลืองขึ้นมานะคะ
เดี๋ยวลองดูดิไอ้นะ
ถ้าโดนโจมตีเท่าไหร่นะคะก็เป็นอมตะเนาะ
นี่ไอ้นะ เป็นไงบ้างจะตายยังจะตายยัง
เป็นอมตะ
ฮะจริงดิ
เนี่ยฟันแทงไม่เข้าหนังเหนียว
โอ้โหดร้ายจุงเลย
สักยัน5แถวมาแมวที่บ้านสักให้ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นโทเทม Animal Taming ค่ะ เราสามารถจับน้องแกะให้เป็นของเราได้นะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงได้เนาะเดี๋ยวเราจะไปหาน้องแกะกันนะคะ
อาจี
นั่นไงเจอน้องแกะแล้วเราเอาโทเทมนะคะ
ว่าแต่ว่าจับทำไมอะแกะอ้อมอะ
ไปคลิกที่แบบว่าบนตัวน้องแกะเนาะ
จะมีเตียงเคลื่อนที่เหรอ
<laughs>
ตัดขนน้องแกะได้ทั้งวันแน่ๆเลยอ่ะ
เราสามารถสั่งให้น้องนะคะ ยืนนิ่งๆก็ได้หรือว่าจะเดินตามเราก็ได้นะ เอ้าเราอยากมีน้องแกะเป็นสัตว์เลี้ยงไงปกติถ้าไม่มีหวีดก็ไม่เดินตามใช่ไหม
อันนี้เลี้ยงได้เลย
อันนี้แบบว่าเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงไง <laughs> แต่ว่าไม่ช่วยโจมตีนะ เพราะว่าน้องแค่น่ารักนะคะ แล้วก็อันต่อไปค่ะจะเป็น Totem of Cat นะคะ ก็จะเป็น Cat Eye เนาะก็จะแบบจะให้ buff Night Vision กับเรานะคะ ก็ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยปกติ Night Vision ก็จะมองเห็นในที่มืดหรือว่าตอนกลางคืนอยู่แล้วเนาะเนี่ยดูดิสว่างไสว
โอ้ยแย่แล้วอ้าวม็อบเต็มเลย
โลกนี้ไม่มีกลางคืน
ช่วยเลยครับ
แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นโทเทม Charisma นะคะ buff ฮีโร่ขึ้นเลยอะ่ะ เราสามารถซื้อไข่ของแบบว่าราคาถูกได้นะคะช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
โอ้ดีจงไม่ต้องไปฆ่าโจรนะเนี่ย
ถ้าไปแลกซื้อไข่ของกับชาวบ้านจะได้ของลดราคามาเนาะโอ้โหลดกระหน่ำ summer sale วะเนี่ย <laughs> เออมันยังไม่มี
นี่ต้องเหมาให้หมดทั้งร้าน
emerald มาซื้อเลย <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็น Totem of Experience นะคะ ก็จะเป็นโทเทมเลเวลเนาะ ถ้าเราถือไว้นะคะ
โอ้โห
เลเวลมันก็จะพุ่ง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 ขึ้นแบบนี้
ดูดิตกมาจากฟ้าเลยอ่ะนี่อะไรเวลจากสวรรค์
ใช่ พระเจ้าประทานเลเวลมาให้
ไหนขอบ้างดิไหนลองดูดิอ้อขอมาแล้วอาปากรอเลย
โอ้โหกรอกเข้าปากเลยพี่เคน
โอ้ยสับเวอร์
เหมือนเรากินเลเวลเข้าไปเลยเนาะ
เลเวลพุ่งปรี๊ด20 กว่าแล้ว
แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นโทเทม Feather ค่ะ ก็จะเป็น Feather Falling นะคะ ก็คือมี slow falling ติดตัวแล้วนะคะ ก็จะเป็น buff แบบว่าตกจากที่สูงก็จะค่อยๆ slow ลงมาเนาะ
ไหนลองดูดิอ๋อโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อันนั้นตกจริงเจ็บจริงไม่ต้องใช้ stand-in <laughs> แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น
อาจี
Totem of Food ค่ะ ก็จะเป็นโทเทมเกี่ยวกับอาหารที่ให้เรากินนะคะ ก็คือถ้าเรากินเขาเนี่ยเราก็จะอิ่มทันทีเลยเนาะ แล้วก็กินได้เรื่อยๆแบบไม่จำกัดเลยนะคะ กินได้ตลอดไม่มีวันหมดเลยเนาะ
อ๋อสุดยอดกินด้วยกินด้วย
นี่เลยมาโทเทมมันต่อไปค่ะ จะเป็นโทเทม Health นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทเทมที่ไว้สำหรับรีเลือดนะคะ
โอ้โหงี้ก็ใช้คู่กับอันเมื่อกี้ได้เลยดิอันนึงอิ่มอันนึงก็เลือดเต็ม
ใช่อันนี้มันก็จะดีนะพกคู่กันมันก็จะดีมากเลยเนาะ
โอ้ โหดเวอร์
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Totem of Jump นะคะ เป็นโทเทมน้องกระต่ายน้อยเนาะ ก็จะช่วยในเรื่องของการกระโดดสูงนะคะ
หากระต่ายก็ต้องกระโดดดิ
ใช่ ดึง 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 กระโดดเหมือนบอนซี่แบบนี้เนี่ยแหละ เอ้ยมันก็ดีนะ เนี่ย ถ้าแบบว่าเราจะข้ามเขาหรือว่าข้ามบล็อกที่มันหลายๆบล็อกเลยอะเราก็ใช้อันนี้กระโดดก็ได้นะ แล้วก็ต่อไปค่ะ จะเป็นโทเทมรูปปีกนะคะ อันนี้จะทำให้เราลอยได้บินได้นะคะ
เอาเฮ้ยไปแล้วละก่อย
แต่ต้องใช้คู่กับ slow falling นะ
อ้าวแล้วมันอยู่ที่พี่เคนทำไงเนี่ย
เพราะอันนี้มันลอยสูงได้อย่างเดียวนะ แต่ว่าถ้าแบบว่า
อ้าวตกมาตายแน่
เลิกใช้ก็จะตกลงมาจากที่สูงกระแทกนะคะ
ตายแน่บอกเลยตุยแย่แล้วตุยแย่แล้ว
เอ้ย เขาจะลงในน้ำ
ไม่ถึงหรอกไม่พ้นหรอกไม่พ้นหรอก
โอ้ย นี่ไง บ่อน้ำมันอยู่ตรงนี้
คอยแช่งอยู่ อะโด
อ่ะเดี๋ยวไอ้ก็มันมีน้ำอยู่ตรงเนี้ย
เซ็งเลย
จะให้ตายได้ไงเรา แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นโทเทม Strength ค่ะ ก็จะเป็นโทเทมในรูปของ golem นะคะความสามารถของมันเนี่ยก็คือถ้าเราถือไว้เนี่ย เราสามารถจะต่อยแรงค่ะ ตีแรงมากๆกันนะคะ
โอ้โอ้โอ้แย่แล้วพี่เคนโดนลมว้าช่วยด้วยครับโอ้โห
นี่เป็นไงล่ะ ตีสองทีน็อกเลยอ่ะ
สองทีตายเลยเหรอนั่นเราไปเจอนะอ้อมโอ้โห
ใช่ เรามีความแข็งแรงแบบตีแรงคล้ายๆกับ golem ไง แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Totem of Raw Punching นะคะ หรือว่าเป็นขุดเร็วว่ะพี่เคน
ขุดเร็วเหรอทางนั้นพี่เคนจะเสกแร่ให้นี่เอาปลาไปเยอะๆเลย
ไม่ต้องใช้ pickaxe หรอ
โอ้ดีจุง
โอ้ยนี่ อันนี้ไม่ใช่แล้วพี่เคน
เนี่ยยิงรัวๆยิงรัวๆ
อันนี้ไม่ใช่แล้วมันแค่ขุดบล็อก แต่มันไม่ได้ของ
อาจีอ้าวอย่างนี้ก็พังกันเลย
อย่างเงี้ยคือของพังไงไว้สำหรับทุบกำแพงหินไง
เพื่อ
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Totem of Speed นะคะ ก็จะทำให้เราวิ่งเร็วเนาะ อย่างที่บอกตามชื่อนะนี่มันก็จะวิ่งเร็วแบบนี้
โอ้ยยังกระเดแฟลตแน่
เอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
เอามาวิ่งมั่งเอามาวิ่งมั่ง
อันนี้มันวิ่งแบบ100 คูณ 100อะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ยังมีเหลือโทเทมบางอันอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโทเทม push back นะคะ น่าจะ cock back ปะมาลองดูพี่เคนมาลองดู
Comeback เหรออาราเวเจอร์ไปสักตัวดีไหมนี่เราไป
เอ้ย ถ้ามันแค่ cock back มันจะตายไหมเนี่ย <laughs> มันแค่กระเด็นออกไปอะนี่ไงกระเด็นละ
ไม่เห็น comeback เลยอ่ะโอ้โห ลอยเลย
อ๋อ มันแค่กระเด็นไปพี่เคน
ว้าวสุดยอด
<laughs> แต่ว่ามันไม่ตายอะดิ
แต่กระเด็นไกลดีจังเลยอ่ะสะใจเลย
โอ้มันกระเด็นไกลนะเนี่ย
โดนลุ่มๆอยู่เนี่ยกระเด็นเลยนะ
เฮ้ยแต่มันไม่ตายอ่ะ เอาดาบฟันดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
ต้องซ้ำต้องซ้ำต้องซ้ำนี่แหละนี่แหละ
อันนี้ดีกว่า Totem of Water View เนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ย ถ้าเราถือไว้อ่ะ เราจะว่ายน้ำดำน้ำได้อย่างไม่จำกัดเลยนะ
จริงนี่ไปด้วยไปด้วยกำลังร้อนเลยอ่ะ
มันก็คือ Water Breath นั่นแหละ แต่เป็น Water Breath ที่แบบว่าเวลาไม่จำกัดเลยเนาะ ดูดิ เราสามารถว่ายน้ำใต้น้ำได้แบบว่าอย่างสบายๆเลยอ่ะ
โอ้ยสุดยอดไม่ต้องพกยาไปกินให้เปลืองช่องเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องพกยา Water Breath เลยอะ <laughs> ไม่ต้อง enchant ชุดเกราะเลยนะ ก็ถือว่าโอนะ ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็รีวิวโทเทมใหม่ๆไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าใครชอบโทเทมแปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจมาเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วแหละบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย